ตอนนี้น้องสมายก็อาบน้ำนะคะ ฟอกสบู่แล้ว คุณตาก็ ฟอกสบู่แล้ว อุ้ยระวังคว่ำ มาเร็วๆเดินมาปอม มาวันนี้ออกจากไอ้ใกล้ๆหน่อย
ดีๆจะฟัง
ตอนนี้เริ่มสลัดขนแล้วนะคะเริ่มสลัดแล้วไปเข้าไปช่วยตาไหม
ใจหัวที่
ช่วยกันจับ แล้วก็ล้างปากน้องด้วย
อีฝ่าเอาใส่หัว
ล้างตัวก่อน ล้างตัวก่อน
หูจะได้กับลูก
ล้างตัว ล้างตัวก่อน ล้างตัวก่อน ล้างตีน ล้างตีน ล้างอุ้งตีนด้วย อุ้งตีนหมี ไม่ใช่อุ้งตีนหมา ล้างอุ้งตีน ล้างอุ้งตีน เดี๋ยวน้องปอมรอเอาไว้นั่นมา เอาผ้ามาเช็ดให้ แต่ว่าล้างปากสุดท้ายล้างปากด้วยน้ำมิ้นมากเลย แล้วปอกคอก็ไม่เคยเหลือเกิน3 วันนะคะ <laughs> ทำอะไรเหรอสมัย <laughs> โอ้สมัยยกขาขึ้นให้ล้างอย่างดีเลยใช่ไหมอย่าเฝ้าใส่หัว
ยกขาขึ้นให้ นี่ว่าจะฝ่าหลังนะ
ล้างตัวเอา สบู่ออกให้หมดก่อน
หนามันสีไปใส่ขาเขาเลยยกขาเขาสูง
คุณตา <laughs>
เนาะ
อะจะไม่
มันสบายสบาย
โอ้บดาสบายแล้วอย่าไปคุกฝุ่นมาอีกเด้อบัดนี้เด้อ ของหลานอย่าหนีเที่ยวเด้อแล้วก็พออาบน้ำเสร็จขั้นต่อไปก็คือไปอุดรู ไปอุดรูตรงที่สมายออก ต้องไม่ให้ออกนะ ล้างเยอะๆก่อน คุณตาล้างเยอะๆก่อนยังมีฟองสบู่อยู่ ข้างหลังข้างหลังเอาใส่เยอะๆก่อน นั่น สลัดอย่าเพิ่งสลัดอย่าเพิ่งสลัด น้องปอม ไปหาไอ้ไม้กวาดท่ามะพร้าวไล่ มาไล่น้ำออกจากทาง ดอกไม้ ดอกไม้แห้ง
ว้าย
ไปหามาเลยลูก เราจะต้องเอาไล่ออกทางนี้ ออกทางโน้นไม่มีที่ไป เอาเร็วๆหน่อยเร็ว เดินอยู่ที่ไหน คุณตาพอรู้จุดไหมเนี่ย
ใส่แล้วมัน มีอันหยังเหลือดอก
มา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 จะไปเช็ดตูค่ะ
มันไม่เหลือนี่คือมันไปไหน
พี่
อะฮะดีใจมาก ไหนไหนไหนอาการดีใจเป็นยังไงจะไม่โอ้โห ดินเดาะดินดอง นี่ติอาการดีใจเป็นทั้งที่ที่ได้อาบน้ำแล้วโอ้ เอาไปทำไมตรงนั้นไม่ได้เตรียม
อย่าบ่ต้องเฮา ไปอยู่ในห้องอีกอยู่บ่มื้อ
มาเร็ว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 
ไปมากันไป
ไปนอนอยู่นำได้มื้อ
ว่ามันจะไปเหยียบขี้นกอีกนั่น ที่ไหนอยู่ที่ไหนพักตรงนี้ก่อน พักตรงนี้ก่อนโอ้ยดีใจหลายดีใจหลายโอ้ยสะอาดแล้วสะอาดแล้ว สะอาดแล้วได้ล้างปากให้มันไหมเนี่ย เอาสตรองไปก่อนเลยทีนี้ เอาสตรองไป
เซ็ตบ่มันออกมาแล้ว
ดู
กวาดมาเอาตัวนี้ว่างก่อน
ดูดูดูไปสตรองไปลูกไป
มาลงมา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 
สตรอง โอ้ย
ไม่
จะมันคักหลายเนาะสู
มา มาพี่มา
ดูดูเดี๋ยวยายจะพาดูศิลปะ เนี่ยศิลปะบนคมเขี้ยว ศิลปะบนคมเขี้ยวของหมา
เดี๋ยวสิพาเขาไปอยู่ในห้อง
อันนี้ก็คือชามข้าวนะคะที่เอามาใส่ข้าวให้กินแต่ไม่เคยได้อยู่ดีมีสุขสวยๆนะคะก็เลยสวยแบบศิลปะบนเขี้ยวหมาแบบนี้นะคะเป็นทุกอันเลยเก่งมากนี่เห็นไหม
เห็น มันคือเห็น
ศิลปะบนเขี้ยวหมา ดูกระถางดอกไม้เป็นทุกอันเลย
เอ้ ยไม้ทอง ไม้ทองก็อยากแหง
กระถางดอกไม้ก็เป็นทุกอันเลยอยู่นี่ก่อนพักนี่ก่อนเด้อ
กวาดออกมา
ตรงนี้
ออกมาน้ำดื่ม
เอาไล่ลงไปทางนู้นเด้อลูกอย่าไล่มาทางนี้เดี๋ยวมันบ่มีหมองไป
ไม่ต้องไปอยู่ในห้องนำ บ่ให้ออกไปข้างนอก
ศิล ปะบนเขี้ยวหมาศิลปะบนเขี้ยวหมาใครเนี่ยใครทำใครทำไม่เคยได้อยู่ดีเลยสักอันเก่งหลายซุ่มสูเจ้านี่ เก่งมากเอาอุ้งตีนเช็ดออกเอ้าไม้ท่องมันหยัง
ไม้ทองอีสาน
<laughs> ไม่ท่องอิจฉา <laughs> เนี่ยไม่รู้เป็นยังไงถาหยอกสมายนี่ไหมทองก็หวงมากเลย
ฝน้
อันนี้คืออาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวแล้วก็ให้มาพักอยู่ตรงนี้แล้วก็จะไปดูจะตองจะอาบนะคะทีนี้ ไหนแม่พลอยหอมหรือยังหอมหรือยัง ไหนดูจี้ดูจี้ดูจี้หอมแล้วเหรอหอมแล้วเหรอ
หอมปะ
ยายต้องไปสระผมเลยเพราะว่าเมื่อกี้กูนี้สตองกัดผมยายแงกเลย
ไปแซ่บัดนี้มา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 เอาสิ
ไปดูสตอง ปานต้องเอาไปทางเดียวกันพุ่น
กวดไปเลยกวดขยะมันนี่ละไปเดี๋ยวน้ำมันละได้มาได้อยู่กวดไปเลย
นี่ล่ะยายบอกว่าให้ไล่ไปเทื่อเดียวมันแล้วโลดนะเพราะว่า
ไล่ไปเที่ยวเดียวว่าได้มันหนาเต็มอยู่
เอาไปทางพุ่น ทางนี้มันไปบ่ได้เพราะว่ามันยาวมันไกล
กวดเอาน้ำนี่ไปทางน้ำนี่ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆอย่าช้า เฮ็ดหยังเฮ็ดเร็วๆ เก็บไปทางไปทางไปเร็วๆน้ำทางไปเร็วๆนั่น
ตอนนี้น้องปอมก็กำลังช่วย ยายช่วยตาทำความสะอาด ที่ลานซักล้าง มันกลายเป็นลานซักล้างไปแล้วนะคะ หน้าบ้านตรงนี้ความจริงแล้วเอาก๊อกน้ำไว้เผื่อว่าเราได้ล้างมือล้างอะไรเวลาทำเกษตร ในสวนแถวๆนี้นะคะ แต่ว่าคนก็ มันเดินออกมาง่ายกว่าด้านหลัง ด้านหลังมันก็รกนะคะ ส่วนมากก็เลยมีแต่คนเดินมา แล้วก็มาซักผ้ามาล้างถ้วยล้างจานข้างหน้ามันเลยกลายเป็นลานซักล้างหน้าบ้านไปเลย หน้าบ้านก็ออกสวยสวยสวยมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าคนก็มาซักล้างอยู่ตรงนี้ก็ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่เอาดอกหญ้าออกนะคะ เคลียร์พื้นที่เอาดอกหญ้าเอาอะไร ไม่ใช่ดอกหญ้า <laughs> ป้าพูดผิดดอกโมกนะคะ ดอกโมกนี่ดอกต้นไม้นี้นะคะร่วงลงมาวายแล้วนะคะ จะวายแล้วสำหรับดอกโมกนี่ แต่ก็ยังมีเหลืออยู่บ้างนะดู พี่น้องดูดอกโมกมันก็กำลังบานมาเรื่อยๆนะคะ ที่ร่วงไปก็มี แต่ดอกโมกนี่เขาดีมากตรงที่ ร่วงไปแล้วก็เกิดมาใหม่ เป็นระยะเวลานานนะคะ ก็เลยได้ชมชื่นใจหอม เป็นเวลานานอยู่นะคะ นี้ก็ว้าว บอนสีของป้านะคะ ก็เริ่มออกใบออกแทงใบออกมาแล้ว แต่ว่า แทงออกมาแล้วก็โดนน้องหมาจัดการไปหลายกระถางเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูสิ ถ้ามันพังคราวนี้มันก็ไม่ออกอีกแล้วนะ จนกว่านู่นแหละจะ ครบรอบที่ หัวมันจะแทงหน่ออีกได้ มันจึงจะออก แต่ตอนนี้ต้องดูแลไม่รู้จะดูแลรักษายังไง น้องหมาก็ดื้อมาก เห็นแต่กระถางเปล่าหลายอันแล้วนะคะเนี่ย โอ้